สวัสดีครับ ผมโคบาลเมืองร้อยเกินนะครับวันนี้ก็มาเบิ่งข่าวต่างๆนะครับก็ งัวนี่ก็คือ ยังอีกโดนอยู่ครับ ผมคิดว่าจังสั่นเพราะว่าหลายๆหม่องนะครับก็ยังมีการซื้อขายงัวนะครับ ซื้อขายงัว แต่ส่วนใหญ่แล้วความอยากขายนี่ยังมีสูงมากนะครับ แล้วก็คนซื้อ กะบ่หลายนะครับ แล้วก็ราคาก็บ่ดี เหตุผลอย่างที่ผมได้เคยบอกในหลายๆคลิปนะครับว่า ประชากรงัวนี่หลายนะครับประชากรในงัวนี่หลายแฮง นะครับกับการบริโภคการกินของเฮาก็บ่ได้ว่า จะหลายมากมายนะครับ มีทางเลือกมากมาย ในขณะที่งัวตัวนี่เพิ่มจำนวนขึ้นนะครับงัวตัวเพิ่มจำนวนขึ้น ผู้ใดมีอ่า พันธุ์ แม่นะครับ พันธุ์แม่มันก็จะคลอดลูกตลอดเวลานะครับ ปีละตัวสองตัวนะครับ ต่อปีหนึ่งกับส่วนใหญ่ก็คือปีละตัวนะครับงัวตัวหนึ่ง กะยิ่งในช่วงนี้ก็คือเปลี่ยนผ่านรัฐบาลใหม่ เมื่อเปลี่ยนผ่านรัฐบาลใหม่นะครับ ในนโยบายกับยังบ่ได้เห็นอีหยังที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่อง อ่าช่วยเหลือคนเลี้ยงงัวเลยนะครับก็ยังก็คือก็ยังต้องรอต่อไป รอไปก็คิดว่าคงจะบ่มีหวังหยังดอกครับ ผู้ใดมาเป็นรัฐมนตรี อ่าว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็คือเก่านะครับก็บ่ได้มีหยังที่จะดีขึ้นช่วยเหลืออิหยังมากมาย ตอนนั้นนะครับ นายกเศรษฐาเพิ่นก็พยายามที่จะ อ่าเขาเรียกว่าเนาะส่งงัวออกนะครับ ส่งงัวออกนะครับ พยายามผลักดันเติบอยู่นะครับ ขณะที่นโยบายกำลังสิขับเคลื่อนนะครับเกิดเกมทางการเมืองนะครับ เกมทางการเมืองซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเบื่อหน่ายอีหลี แล้วก็บ่สามารถที่จะเงียบไปนะครับส่งงัวออก อ่าโซเวียตอย่างต่างๆที่เพิ่นว่านะครับอ่า ซาอุดีอาระเบียนะครับทางพุ่นนะครับ กะเรื่องนี้ก็เงียบไปหายไปนะครับ กะ ตอนนี้ก็มีแต่ โจมตีกันนะครับมือๆก็คิดว่า ฝั่งรัฐบาลกับฝ่ายค้านก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังกันสักทีนะครับก็คือมีแต่สิโจมตีกันไปเรื่อยเปื่อย โดยที่ก็ยังบ่ได้เห็นความชัดเจนในการแก้ไขปัญหาปาก ปากท้องพ่อแม่พี่น้องปานใด ตอนนี้ไปไสมาไสก็เห็นแต่พ่อแม่พี่น้องผู้เลี้ยงงัวนะครับ หาหญ้าให้งัวหน้าฝนนี่เฮ็ดข้าว เฮ็ดข้าวส่วนยากพื้นที่ ไร่นานี่ครับปลูกข้าวส่วนใหญ่นะครับ หญ้าส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ข้างทาง ก็ไปเกี่ยวไป ไปเกี่ยวไปตัดข้างทางไปให้งัวกินนะครับ ซึ่งการเลี้ยงงัวนั่นนะครับ บางทีถ้าบ่ได้เตรียมพื้นที่ไว้นี่ ลำบากเติบอยู่นะครับ เพราะว่ากว่าจะได้หญ้าตามปริมาณที่เหมาะสม แล้วก็บ่ต้องพูดถึงเรื่องของอาหารสัตว์นะครับ แพงขึ้นหลายเท่าตัวนะครับ ตอนนี้ แพงขึ้นอย่างคักเลย แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะแพงขึ้นเรื่อยๆ ผมก็บ่เข้าใจนะครับ กลไกการควบคุมอาหารสัตว์นี่ก็ยังบ่ชัดเจนนะครับ แล้วก็แนวโน้มว่าจะหลายขึ้น จนกระ จนกระทั่งเกษตรกรก็ต้องหาหญ้านะครับ ให้เพียงพอสำหรับงัว ส่ำไปตัดหญ้ามันก็ต้องมีต้นทุนนะครับ บ่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันรถไปขนหญ้าแหน่ ค่าน้ำมันใส่เครื่องตัดหญ้าก็คือต้นทุนแล้ว เลี้ยงงัวนะครับ ก็จะออกมาตัวหนึ่งมันก็ใช้ระยะเวลาก่อนจะได้ขาย ก็เลี้ยงไปก็บ่รู้ขายให้ผู้ใดนะครับ นอกจากพ่อค้าคนกลางที่เพิ่นมารับซื้อนะครับ ต่อหน้าคอก ส่วนใหญ่ผมก็ ก็บ่ได้เอาไปขายในตลาดนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพ่อค้าคนกลางมากว้านซื้องัว กว้านซื้องัวหรือว่านายฮ้อยบ้านเรานี่แหละ กว้านซื้องัวแล้วก็เอาไปขายทำกำไรนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ที่เท่าที่เบิ่งนะครับ ราคางัวคักไปหน้านะครับ คักไปหน้าหมายความว่าราคายังต่ำนะครับ บ่มีแนวโน้มว่าจะดีขึ้น ประกอบกับหลายๆอย่างนะครับ การสนับสนุนภาคการส่งออกนี่มันก็ยากนะครับ คนเข้าประเทศเราอย่างประเทศมหาอำนาจอย่างเช่น แต่ก่อนจีนนะครับ จีนก็เข้ามาซื้อแหน่ ส่งออกแหน่ ส่งออกเขาบ่เอาของเรา บ่ให้ส่งออก เขาเอาจากประเทศอื่นนะครับ เอาจากประเทศอื่น แต่ก่อนจีนนี่ก็คือประชากรหลายนะครับ เนื้อ เนื้อสัตว์นี่บ่เพียงพอต่อปริมาณการกินของประชากรในประเทศนะครับ บ่ว่าเป็นเนื้ออิหยังก็ตาม ก็ต้องนำเข้าเสียเป็นส่วนใหญ่ น้องคิดเบิ่งเอานะครับ ว่าประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างเช่นจีนนี่ บ่ได้เอามาซื้องัวประเทศไทยไปซื้อไกลไกลพู้นครับ ไกลไกล ทั้งทั้งที่การขนส่งที่สะดวกก็คือประเทศเรานะครับ ถ้าเกิด อย่างเช่นประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างเช่นลาวนะครับ เพิ่นก็ให้โควตางัวหลายอยู่นะครับ ส่วนใหญ่ก็คือการส่งออกการผลิตก็ยังเป็นภาคมันก็บ่ได้นะครับ ก็บ่ได้ตามปริมาณความต้องการ เหตุผลที่อย่างที่ผมเว้าไปนะครับ มันบ่แม่นว่าเขา เขาห้ามเราแบนเรา ก็ญ้อนเพราะว่าเราไปเข้าความร่วมมือเกี่ยวกับสหรัฐอเมริกาในด้านการทหาร อาจจะเฮ็ดให้ประเทศจีนบ่พอใจนะครับ ในประเทศของเฮาแล้วก็บ่นำเข้าสินค้าไทย ทั้งท่านที่จีนนะครับ มาลงทุนในประเทศไทยหลายนะครับ เราจะเห็นร้านค้าจีนในกรุงเทพต่างๆ สินค้าจีนนะครับซึ่งไทยสนับสนุน โอ้ สนับสนุนอย่างคักเลย แต่รายได้เป็นกอบเป็นกำเยอะมากๆ แต่ว่าในเรื่องของการนำเข้าจากประเทศไทยบ่ว่าจะเป็นสินค้าการเกษตรพืชผักครับ เนื้อสัตว์ เนื้องัว เนื้อหยังต่างๆ เนื้อหมูหยังต่างๆนะครับ เขาก็บ่ได้ว่าจะเอาของไทยนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศอื่นที่นำเข้า อันที่จริงแล้วนะครับก็ยังงงคือกันว่าเกี่ยวกับรัฐบาลนะครับของเฮาก็ในหลายปีที่ผ่านมายังลุ่มๆดอนๆนะครับแล้วก็บ่ได้ให้ความสำคัญอย่างจริงจังและให้มันเกิดรูปธรรมต่อเกษตรกรพ่อแม่พี่น้องเฮาอย่างชัดเจนนะครับ ถ้าชัดเจนแล้วก็ดำเนินการต่อเนื่องนะครับ อย่างเช่นนายกเศรษฐาที่เพิ่นพยายามบินไปนู่นไปนี่ก็คือไปเกี่ยวกับพยายามที่จะให้เฮาส่งออกสินค้าการเกษตรให้ได้นะครับพออดีตนายกเศรษฐาเพิ่นบ่ได้อยู่แล้วนะครับก็จะเห็นเรื่องก็เงียบไปครับก็บ่ได้มีหยังเกิดขึ้น ส่วนใหญ่ก็เป็นนักการเมืองนะครับ มีวิวาทะกันเองนะครับทั้งๆที่ว่าน่าจะร่วมมือกันที่จะพยายามพัฒนานะครับ ในเรื่องของภาคการเกษตรนะครับ เพราะว่าประเทศไทยเฮาเนี่ยครับ อาชีพเกษตรกรนะครับเลี้ยงงัวปลูกผักปลูกพืชไร่ต่างๆนี่ก็คือส่วนใหญ่ประชากรในประเทศเฮาก็เป็นจังซี่นะครับ เป็นคนประกอบอาชีพเกษตรเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่นะครับ เป็นเกษตรกรนะครับก็ทั้งๆที่เฮาเลือกเข้าไปแล้วก็บ่รู้ว่าเป็นจั่งใดนะครับ เสียงส่วนใหญ่ที่เฮาเลือกไปนะครับ มันก็มันก็เป็นอีกพรรคหนึ่งจักเป็นพรรคหยังแหน่ <laughs> อันนี้ก็ต้องทำใจนะครับทำใจสุดท้ายประชาชนก็ต้องมาช่วยเหลือกันเองนะครับทั้งๆที่เงินอ่าแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจเฮาก็ต้องเบิ่งต่อไปว่าเป็นจั่งใดนะครับ เงิน <laughs> หนึ่งหมื่น บาทนะครับ พี่น้องผมเข้าไปเบิ่งในอำเภอหรืออิหยังต่างๆเนี่ยโอ้เพิ่นถ้ากดเงินคักเลยพันหมื่นหนึ่งนะหมื่นหนึ่งกระตุ้นเศรษฐกิจ กระตุ้นเศรษฐกิจในรอบเดียวมันจะยั่งยืนบ่น้อนะครับ มันจะยั่งยืนบ่การสนับสนุนแบบนี้ก็บ่ได้ว่าจะปฏิเสธนะครับ มันก็ดีอยู่นะครับ เพราะว่ามีเงินใช้เนาะแต่ในในระยะยาวถ้าเป็นหนี้ขึ้นมานะครับ เป็นหนี้ขึ้นมาจะมีการเรียกเก็บอย่างอื่นแทนบ่อันนี้ก็เป็นข้อที่น่าสงสัยต้องติดตามกันตอนต่อไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ปัจจุบันนี้ราคางัวก็ยังบ่เป็นราคานะครับก็บ่รู้ว่าอีกจักปี เมื่อเทียบกับประชากรงัวในประเทศเรามันยังหลายอยู่นะครับความต้องการขายที่จะหลายความต้องการซื้อน้อยนะครับ ราคาก็จะถูกนะครับมื้อนี้โคบาลเมืองร้อยเกินก็มาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังเพียงส่ำนี้นะครับ